สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะแม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะมีคนสอบถามยามาค่ะว่าเบอร์กินเมื่อแก่แล้วเขาจะเป็นประมาณไหน มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือเขาจะต้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ยาจะให้ดูที่ยาชำจากท่อนนะคะเห็นไหมคะ อันนี้ค่ะที่มันเป็นท่อนนะคะ แล้วเขาก็จะมีลูกขึ้นมา พอมีลูกขึ้นมาระดับหนึ่งเขาก็จะมีลูกอีกแล้วก็มีรากนะคะ เหมือนเขาว่ายอดมาปุ๊บเขาก็จะมีรากอากาศขึ้นอีกนะคะ ดังนั้นไอ้ตัวส่วนนี้ค่ะเราต้องตัดออกนะคะ ทุกคนเพื่อที่เราจะประดับนะคะ แล้วก็นำไปชำใหม่ การชำด้วยดินนะคะดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็นมะพร้าวสับก็ดีมากๆเลยค่ะ เราก็จะได้ต้นใหม่นะคะ ใช้เวลาในการแบบมีหน่อขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยนะคะ 1 เดือนเราจะเห็น หลังจากนั้นสมบูรณ์ขนาดนี้ก็คือใช้เวลาเกือบ 30 สัปดาห์นะคะ ทุกคน อันนี้ยาย้ำว่า 30 สัปดาห์นั่นหมายความว่าเขาจะออกด่างแบบสวยมากนะคะ อันนี้ต้นนี้อาจจะยังไม่ถึงนะคะ อย่างต้นนี้ถึงแล้วนะคะ ทุกคน คือเขาจะเริ่มแบบมีสวยมากๆนะคะ แล้วเราก็บำรุงในส่วนอื่นไป คุณยาไม่อยากที่จะชำในดินหรือว่าวัสดุปลูกจะมีวิธีไหนที่จะปลูกแล้วประดับไว้ที่บ้านได้ หรือในห้องทำงานได้นะคะ วันนี้ยามาแนะนำค่ะทุกคนบอกเลยว่าทุกคนสามารถทำตามและง่ายมากๆนะคะ นั่นก็คือ1ค่ะ ต้นเบอร์กินนะคะ ที่ว่าแก่แล้วและมีรากอากาศสูงไม่สวยแล้วนะคะ ทุกคน และเป็นแจกันนะคะ จะเป็นอะไรก็ได้ที่ทุกคนมีนะคะ ทุกคนหรือจะเป็นแก้วโหลอะไรก็ว่ากันไปนะคะ น้ำเปล่าค่ะทุกคน และนี่ค่ะ ของเล่นชิ้นใหม่ค่ะ ทุกคนบอกเลยว่าได้ผลมากๆ นั่นก็คือหินภูเขาไฟค่ะทุกคนเดี๋ยวยาจะให้ดู นี่ยาขอแนะนำเลยนะคะ เมื่อเราใช้หินภูเขาไฟนะคะ ผสมน้ำและปลูกลงไป บอกเลยว่ารากงอกไวมากและที่สำคัญประดับไว้ในห้องทำงานได้สวยมากๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันมาเริ่มจากการ นี้เลยค่ะ เรามาเริ่มจากการ ตัดยอดนะคะทุกคน ยาจะตัดยอดในส่วนนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกคนในนี้ยาตัดยอดในส่วนที่เขาเป็นรากอากาศออกมาแล้วเห็นไหมคะเขาก็จะมี ส่วนต้นนี้นะคะก็สามารถรอให้เขามีหน่อเกิดขึ้นมาอีกได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้เก็บไว้นะคะ ในส่วนอันนี้เราจะทำความสะอาดนะคะ ก็จะเอาในส่วนของไอตัวอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะออก แล้วก็เดี๋ยวเอารากนี่นะคะ เก็บไว้เดี๋ยวยาไปล้างน้ำนะคะ ให้สะอาดอีกทีหนึ่งค่ะ ก็เดี๋ยวยาล้างให้สะอาดก่อน อันนี้ยาล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วมีข้อสงสัยใช่ไหมคะว่าอ้าวแล้วถ้าตัดแล้วไม่มีรากอากาศล่ะคะ คุณยาจะทำยังไง ได้ค่ะทุกคน ถึงแม้ยามีรากอากาศยาก็จะเอารากออกนะคะทุกคน เพราะว่ายาต้องการที่จะกระตุ้นให้เขานี่นะคะ เกิดรากใหม่นะคะ แล้วรากตัวที่เขาจะเกิดเนี่ยค่ะเขาจะสมบูรณ์กว่า และก็สวยแข็งแรงนะคะ ถึงแม้จะต้องใช้ระยะเวลา แต่ว่าเราจะได้ต้นไม้ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะทุกคน อันนี้รากเล็กๆก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ได้นะคะ แต่ส่วนรากเก่าๆมากๆเอาทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็เอาส่วนอื่นๆทำความสะอาดให้สะอาดไปเลยนะคะ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยค่ะที่เป็นใยต่างๆออกไปหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วน้ำนี่ค่ะ เป็นหิน เดี๋ยววางก่อนนะคะ วางหินภูเขาไฟลงไปนะคะ ในการลงรอบแรกก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าต้นค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงมากนะคะ เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ ร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็นี่เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วดินภูเขาไฟนี่นะคะ เขาจะดูดซับน้ำเอาไว้นะคะ แล้วก็จะเย็นตลอดเลยนะคะ ทุกคน ชุ่มชื้นถึงแม้ว่าช่วงฤดูนี้จะร้อนแค่ไหน แต่นี่ค่ะ หินภูเขาไฟนะคะ ปลูกต้นเบอร์กินได้สวยมากๆ ไม่ใช่ปลูกได้แค่เบอร์กินนะคะทุกคน สามารถที่จะปลูกต้นอื่นได้ด้วยนะคะ และสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้และรากมาไวมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ต้นอะไรก็ปลูกได้ในช่วงฤดูร้อนนี้ต้องนี่เลยค่ะ หินภูเขาไฟค่ะทุกคน ก็อย่าลืมไปลองปลูกกันดูนะคะ บอกเลยว่าได้ผล ยกแบบนี้นะคะ ทั้งกระถาง ไปประดับที่ห้องทำงานของเราได้เลยค่ะ โอ้โห ง่ายใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมไปลองทำกันดูค่ะ ได้ทุกประเภทเลยนะคะ ทั้งอโกนิมา ไม้มงคล เบอร์กินนะคะ มอนสเตอร่า และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน